ไปโรงเรียนกันดีกว่า ครูหมูปิ้งน่ากินจังเลย งำงำงำอร่อยชะมัดเลย
วันนี้จะต้องไปเรียนให้ทันให้ได้เลย
เอาใบตอง รีบไปเร็ว จะสายแล้วนะ เย้ มาทันจนได้
สวัสดีจ้าตาฟิล
เฮ้ยใบตอง คุณครูเขาห้ามกินอาหารในห้องเรียนนะ
แซ่บหลาย ว้าวน้อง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 
อุ้ย
อ่ะอืม
ตองเราขอกินด้วยได้ไหม
ได้สิ
ฉันได้กินหมูปิ้งมีใครกินใช่ไหม ครูขอกินด้วยสิ